รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ภาวะโลกร้อน Global Warming ปรากฏการณ์ภาวะโลกร้อนคืออะไร และเกี่ยวข้องกับเราตรงไหน ปรากฏการณ์ภาวะโลกร้อน คือการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิโดยเฉลี่ยจากอากาศและน้ำบนพื้นผิวโลก และมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตามปกติ เมื่อคลื่นรังสีจากดวงอาทิตย์แผ่มายังโลก รังสีบางส่วนถูกดูดซับไว้ และรังสีเหล่านี้เองที่จะทำให้โลกร้อนขึ้นและสะท้อนกลับไปในอากาศ ในรูปของรังสีอินฟราเรด และรังสีบางส่วนที่แผ่ออกไปก็จะถูกกักเก็บเอาไว้ในชั้นบรรยากาศของโลก นั่นคือสิ่งที่ดี เพราะจะทำให้โลกมีอุณหภูมิคงที่ และทำให้โลกอยู่อาศัยได้ แต่ปัญหาก็คือ เมื่อชั้นบรรยากาศนั้นหนาขึ้น เพราะมลพิษที่ทำให้โลกร้อนหรือก๊าซเรือนกระจกเข้าไปสะสมมากขึ้น จนทำให้รังสีอินฟราเรดที่จะแผ่ออกไปถูกกักเอาไว้มากขึ้น และนี่เองก็เป็นสาเหตุที่ทำให้โลกร้อนขึ้น แต่เรามีคำอธิบายที่ฟังง่ายกว่านั้นนะ
I, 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 I know you're gonna dig this.
Wait, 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 wait a minute. Wait, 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 wait a minute.
Music, please.
Rock, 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 rock the house, yo.
วันนี้มีความสุขจังเลย ใช่แล้ว ได้ของที่ต้องการแถมมีแอร์เย็นๆอีกด้วย แต่อากาศข้างนอกนี่ร้อนจัง เรารีบกลับไปบ้านกันดีกว่านะ โอ้โห ทำไมอากาศมันร้อนแบบนี้นะ รู้ไหม โลกของเราร้อนขึ้นทุกวันได้อย่างไร ไม่รู้ครับ ถ้าอย่างนั้นเราจะอธิบายให้ฟังนะ ปรากฏการณ์เรือนกระจก คือสภาวะที่โลกของเราร้อนขึ้น อันเนื่องมาจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซต่างๆ สะสมในชั้นบรรยากาศของโลกมากเกินภาวะสมดุล ทำให้เกิดปรากฏการณ์คล้ายหลังคากระจกที่ห่อหุ้มโลกอยู่ คลื่นของคลื่นความร้อนจากโลกจะถูกสะท้อนกลับ โลกจึงร้อนขึ้น โดยปกติแล้วชั้นบรรยากาศของโลกนั้นจะประกอบไปด้วยไอโซน ไอน้ำ และก๊าซชนิดต่างๆ ซึ่งจะทำหน้าที่กรองรังสี ยู วี อัลตราไวโอเลต จากดวงอาทิตย์ เมื่อรังสีตกสู่พื้นโลก พื้นโลกจะทำการดูดคลื่นพลังงานไว้ และคายพลังงานออกมาในรูปของรังสีความร้อน อินฟราเรด รังสีบางส่วนจะแผ่ออกนอกชั้นบรรยากาศ บางส่วนถูกดูดกลืนไว้ และคายพลังงานความร้อนออกมา ทำให้โลกรักษาสมดุลอุณหภูมิได้ แต่เนื่องจากในปัจจุบันมีการปล่อยก๊าซพิษมากขึ้น ซึ่งก๊าซเหล่านี้เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจก ก๊าซพิษเหล่านี้ประกอบด้วย หนึ่ง ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ สอง ก๊าซไนไนตรัสออกไซด์ สาม ก๊าซมีเทน สี่ ก๊าซคลอโรฟลูออฟลูโรคาร์บอน ซึ่งก๊าซที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์นี้เราเรียกว่าก๊าซเรือนกระจก กรีนเฮาส์ก๊าซ ลองกดที่ก๊าซเรือนกระจกแต่ละตัวดูสิ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ตัวการสำคัญของปรากฏการณ์เรือนกระจก เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ เพิ่มขึ้นในอากาศตลอดเวลา การตัดไม้ทำลายป่า เป็นการเพิ่มก๊าซนี้เช่นกัน เพราะขาดต้นไม้ในการดูดซับก๊าซนั่นเอง สอง ก๊าซไนตรัสออกไซด์ ก๊าซนี้มีค่าเท่ากับความร้อนเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่าของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งสามารถเก็บความร้อนไว้ได้มากกว่า จึงแผ่รังสีความร้อนออกมาได้มากกว่า ก๊าซมีเทน ก๊าซนี้มีค่าเก็บกักความร้อนเป็น สามสิบ เท่าของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เกิดจากการเผาอินทรีย์สาร การเผาขยะ และจากการสลายตัวของสารอินทรีย์แบบไม่มีอากาศ สี่ ก๊าซ ซี เอฟ ซี ก๊าซที่สังเคราะห์ขึ้นเพื่อใช้สำหรับทำความเย็นในตู้เย็น เครื่องปรับอากาศ ก๊าซนี้จะลดปริมาณของโอโซนในบรรยากาศ ซึ่งทำให้ก๊าซโอโซนสามารถดูดคลื่นรังสี ยู วี ได้น้อยลงทำให้โลกร้อนขึ้น คราวนี้เพื่อนๆได้ทราบกันแล้วว่าก๊าซแต่ละชนิดมีคุณสมบัติที่ทำให้เป็นก๊าซเรือนกระจกได้อย่างไร เรามาดูกันว่าก๊าซเหล่านี้ทำให้โลก ของเราร้อนขึ้นได้อย่างไร ไปดูกันเลยดีกว่าครับ เรามาทำการทดลองกันนะคะ โดยน้องๆสามารถลากก๊าซทางด้านขวามือมาวางบนพื้นที่ว่างเพื่อเป็นการเพิ่มปริมาณก๊าซ ลากขึ้นให้กดปุ่มเพลย์เพื่อทำการทดลอง เมื่อรังสีจากดวงอาทิตย์ผ่านชั้นบรรยากาศ จะเห็นได้ว่าพื้นที่มีก๊าซเรือนกระจกจะมีปริมาณรังสีที่ผ่านชั้นบรรยากาศเข้ามามากกว่า ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าก๊าซเรือนกระจก บางชนิดสามารถทำลายชั้นบรรยากาศได้ ทำให้รังสีจากดวงอาทิตย์ผ่านเข้ามาได้มากขึ้น และเมื่อรังสีความร้อนจากพื้นโลกถูกแผ่ออกมา จะเห็นได้ว่า ฝั่งที่มีก๊าซเรือนกระจกจะมีปริมาณรังสีที่ผ่านออกนอกชั้นบรรยากาศน้อยกว่า ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าก๊าซเรือนกระจกนั้น สามารถกักเก็บพลังงานความร้อนได้มากกว่าปกติ จึงทำให้รังสีความร้อนแผ่ออก นอกชั้นบรรยากาศได้น้อย และจะแผ่รังสีที่เก็บไว้กลับมายังโลกทำให้โลกร้อนขึ้น